เตงอยากร้องเพลงเกาหลีครับอยากร้องเพลงเกาหลี
ร้องเลยตอนนี้
เพลงอะไรอะ
ไลฟ์บอยไฮไฮไฮ
Hype Boy Cause I you know เอ้ยเอาใหม่
จะมีใครสู้ วันนี้เรามาเดทหวานหวาน หวานช่วง
กี่โมง คือเลิกได้ปะอีช่องเนี่ย อีช่องมันเนี่ยเลิกผลิตได้ไหม
รีวิวพี่นั่นสิ พญานาควีน
เดี๋ยวมัน spoil เขาหรือว่ามีพญานาค
สองตัวเลยค่ะ แต่น่ารักมาก เก่งมาก การที่ต้องดึงหน้า
เออ ร้อน
กินเสร็จจะไปไหนคะ
ไปเดบิวต์เป็น main vocal นี่ถ้าถ่ายเราไม่ตัดลงจะโกรธ
กดนิดนึง
แล้วถ่ายในแนวตั้งอะมันก็ต้องลงไอจีอย่างเดียว ทำไมเราไม่ถ่ายแนวนอน กูจะได้ลง YouTube ไอ้เหี้ย
เอาใหม่ค่ะเดี๋ยวนอน
ไม่เห็นชื่อแบรนด์ด้วย เกิดเกิด
ต้องกินยังไง อันนี้ต้องกินยังไง
นี่ไง เออ
ไม่เห็น
ได้ดูนี่ป่ะ ลงไปอยู่ ไลฟ์เมื่อวันไหนเนี่ยแหละ แกล้งทำเป็นไอแล้วจิบเบียร์นอก
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่เสียงสดคือแบบ
มีมีมี
เป็นน้องกาลัมค่ะ ปล่อยไว้ป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแป๊ะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบโอนมา ฉันสิ หยุด มาสิที่หนูชอบแต่มีอีกอย่างที่อยากจะขอพ่อถ้าฟังต้องเสียตัวฟังต้องไม่เป็นแผล
ที่หนูอยากจะขอพ่อฟังเสียตัว
เดจายู
พิมพ์ได้นะฉันก็ขึ้นเหมือนกัน
Oh boy, give me the joy.
อุ้ย เพลงอิสระ
Oh, the joy. Oh boy, give me the joy. Oh, the joy. Oh baby, คิดถึงเธออีกแล้วไม่ได้ใจ แล้วอย่างนี้ฉันจะร้องเพลง แบ็คพิงได้ยังไง
แบล็คพิง in your
Black จริงๆอยากร้องเพลงอยากจริงๆอยากร้องเพลงแบ็คพิงมากแต่มันพิงไม่ได้
เพลงตก
เอ๊ะ <laughs> เพลงอะไรนะ คือนอยมากเพราะว่าอยากร้องเพลงที่มันเป็นภาษาอังกฤษแต่ร้องไม่ได้
แป้นพิมพ์พังคุณนะ อ้อ
แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองก็จะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้จะมีแค่เรา Why don't you stay?
หนูขอนั่งด้วย
Feeling เหมือน ต้องไปนั่งไขว่ห้างอยู่ตามถนนคนเดินที่เชียงใหม่
ไปดอย ไปดอย ต้องขึ้นดอย
ใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สู่ขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพระลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงฤทัยและดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินทางวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง จบแล้วจบสักทีจบยัง
พูดไปกันไล่บอย จบยัง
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 เฮ้ยตู้นี้เลิศเกินปะมียันแบบ เอส ซี ที สองพันยี่สิบเอ็ดอะ ซึ่ง Beautiful ไม่มีใครร้องนะ
พูดไปก็
Black Boy
อันนี้คือไม่ได้ซ้ำใช่ไหม
อยากร้องเพลงเกาหลีครับอยาก เพลงเกาหลีค่ะ อยากร้องเพลงเกาหลีงับ อยากร้องเพลงเกาหลีฮะ อยากร้องเพลงเกาหลีงับ อยากร้องเพลงเกาหลีฮะ
ไม่ร้องเพลงเกาหลีสักวันมันจะตายหรือไง เลือดมังกรค่ะ
จริงๆแล้ว
มังกรอะป้ามังกรแล้วไงป้ากลัวอะไรมัน ป้าคือไปหูเทพเจ้าเสือขาว
เธอชอบคนแบบไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ทำแต่ไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำก็โสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า ขอโทษ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอสักวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้เดินดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เก่งมากค่ายไหน
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ อยากเป็นคนที่ได้ดูดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ
ฟรีหนึ่งเพลงคุณนะ
พักก่อนในหนึ่งรอบ
ไปคอรัสค่ะ
คือถ้า พักก่อนร้องได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ กูต้องไปเดบิวต์แล้ว กูไม่ต้องออดิชั่นแล้ว
ถูก
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ถ้าเห็นคลิปนี้ ไอ จี เดี๋ยวขึ้นให้ ไปต่อไม่สะดุดเรื่องผู้ชายไม่มีหยุดเรื่องจากคนเนี้ยควรพักก่อนสักนิดก่อนที่เขาจะทำลายหัวใจมันเป็นพิษพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังใสไหลอย่าไปซักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนถ้ามันหลับไม่ยาวคุมน้องกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังใสไหลอย่าไปซักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนถ้ามันหลับไม่ยาวคุมน้องกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังใสไหลอย่าไปซักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนถ้ามันหลับไม่ยาวคุมน้องกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังใสไหลอย่าไปซักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนถ้ามันหลับไม่ยากคุมน้องกลับไปนอนนอนนะเตงอยากร้องเพลงเกาหลีครับอยากร้องเพลงเกาหลี
ร้องเลยตอนนี้
เพลงอะไรอะ
ไลฟ์บอยไฮไฮไฮ
Hype Boy Cause I you know what เอ้ยเอาใหม่ Cause I know what you like boy You're my chemical hype boy 내 싫은 말들은 너도 연이 고 High boy 너무 원해 High boy 이게 전에 And we can go high 말해봐 yeah make about I take him to the sky You know I have you boy 눈은 감아 말해봐 yeah make about I take him to the sky You know I have you boy
เอาเพลงไหนอีกเร็ว
มีอะไรวะ อะไรวะ I got no time to lose 내 길었던 하루 난 보고 싶어 라타타타 우리 심장 라타타타 I got nothing to lose 날 좋아한다고 우와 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 라타타타 우리 심장 라타타타 พอค่ะกลับบ้าน
ไป
น้ำลายใคร
น้ำลายกู